สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้นำภาพการติดตามช้างป่าของวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาให้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นช่วงที่เจ้าหูลู เดินลงมาจากต้นมะม่วงครับ ก็เข้ามากินปาล์ม ของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ติดกับ ผู้ปูราชินีครับ กำลังใช้งวง เด็ดกินต้นปาล์มอยู่นะครับ ก็นำให้ ท่านผู้ชมมารับชมนะครับ แล้วก็ จะเสริมความรู้นะครับ เรื่องของการติดตามช้างป่า จากประสบการณ์ที่ติดตามมาร่วม สิบ กว่าปีครับ เพื่อถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม รับฟังครับ เพื่อได้เป็นความรู้ เพื่อได้มีโอกาสไปติดตามช้างป่านะครับ ก็จะได้ มีการเตรียมตัววางแผนในการติดตามนะครับ
รอลูกเลย
ให้ถูกต้องปลอดภัยครับ
รอลูกช้าง
สิ่งแรกในการ ติดตามช้างป่าก็ต้องเตรียมร่างกายครับ ผู้ติดตามนะครับต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ครับ นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับ ไม่ดื่มไม่กิน ไม่มีอาการเมา ไม่มีอาการเมาค้างครับ พูดง่ายๆ อุปกรณ์การแต่งกายก็ต้องเรียบร้อยนะครับ ใส่กางเกงขายาวนะครับ รองเท้าผ้าใบครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อ ทรงที่กลมกลืนกับธรรมชาติครับ ให้เน้นโทนสีเขียว สีน้ำตาลจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้กลมกลืนกับธรรมชาติเวลาช้าง มองผ่านมา จะได้ไม่เป็นที่สังเกตไม่เป็นจุดเด่นครับ หากเป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีพวกนี้ครับ ช้างค่อนข้างจะ มีความ ระหวาดระแวงสูงครับ อาจจะมองเห็นชัดเจนแล้วก็วิ่งเข้ามาหาได้นะครับ อุปกรณ์ที่จะเตรียมไปนะครับสำหรับการติดตามช้างป่า ก็มีกล้องถ่ายรูปนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ที่เพียงพอครับ อาจจะมีแบตสำรองด้วยนะครับ แล้วก็ วิทยุสื่อสารนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ โทรศัพท์มือถือครับ ก็มีแบตเตอรี่ที่เพียงพอหากมีแบตสำรองก็เตรียมไปด้วยครับ เพื่อป้องกัน เผื่อมีปัญหานะครับ ใช้ในการ หาสัญญาณโทรมาติดต่อ ขอความช่วยเหลือได้นะครับ อุปกรณ์ของรถยนต์ต่างๆ ก็ต้องมีเพียงพอครับ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงต้องเต็มถังนะครับ สภาพของรถต้องสมบูรณ์นะครับ เน้นรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อสองเพลานะครับ เพราะว่า ต้องผ่านจุดที่มีอุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภูเขาที่สูงชันถนนที่ลื่น บางทีก็ต้องวิ่งผ่านแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำที่มีลักษณะเป็น ที่เลนที่โคลนครับ ถ้ารถธรรมดานี่ไม่สามารถไปได้ครับอาจจะติดจมได้นะครับต้องใช้รถ ขับเคลื่อน สี่ล้อนะครับแต่ถ้า มีเครื่องวินด้วยก็จะดีครับ เพื่อป้องกันเวลา รถจม ติด หน้าอกติดคานนี่ครับไม่สามารถไปได้ก็ใช้เครื่องวินวินกับต้นไม้ช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ในชุดทีมหนึ่งทีมหนึ่งก็ควรจะมีทั้ง รถที่มีเครื่องวินด้วยครับเพื่อช่วยเหลือกันนะครับ การติดตามช้างป่าก็จะไปเป็นกลุ่มนะเป็น อย่างน้อยก็ต้องมี คัน สองคันนะครับ เพื่อช่วยเหลือกันนะครับ ดูทิศทางว่าช้างไปจะไปทางไหนบ้างนะครับ พยายามติดต่อข้อมูลข่าวสารกันนะครับ เพื่อให้ได้เจอช้างนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยครับ เมื่อเข้าถึงพื้นที่นะครับ ในจุดที่ คาดว่าช้างจะอยู่ก็ต้องมีการสังเกตครับโดยเฉพาะ ร่องรอยนะครับ ร่องรอยเท้าช้างร่องรอยของมูลขี้มูลขี้ช้างนะครับ ว่าลักษณะใหม่เก่า อย่างไรครับ ขี้ช้างบางที ถ้าลักษณะเป็นขี้ใหม่ก็ค่อนข้างจะเขียวแล้วก็มี น้ำนะครับน้ำยังอยู่นะครับเป็น ยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ มีแมลงวันตอมอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเป็น ขี้ช้างที่วันสองวันแล้วอาจจะมาดแล้วนะครับไม่มีน้ำแล้วก็ มีร่องรอยของพวก สัตว์กินแมลงนะครับเขี่ยบริเวณขี้ช้างก็อาจจะ สังเกตได้ว่าช้างผ่านไปประมาณวันสองวันแล้วนะครับ ร่องรอยของเท้าช้างก็จะได้บอกได้ว่าช้างมุ่งหน้าไปทางไหนครับ ให้ดูลักษณะของเล็บนะครับ ถ้าเล็บจิก แล้วก็ดินไปด้านหลังนี่ก็ เท้าจะเดินเออช้างจะเดินไปฝั่งนั้นนะครับ รอยเล็บช้างนี่ เท้าหน้าจะชัดเจนครับเป็นรอยจิกแล้วก็ ช่วงก้าวของช้างก็จะบอกลักษณะ ความโตของช้างได้ครับ รวมถึง ขนาดของเท้าช้างครับว่าเล็กใหญ่ขนาดไหนครับ เป็นช้างใหญ่ ช้างขนาดกลางเป็นลูกช้างนะครับ ช้างตัวเมียช้างตัวผู้ดูได้หมดครับเพราะว่า ลักษณะเท้าจะไม่เหมือนกันครับ เท้าของช้างตัวเมีย เท้าค่อนข้างจะเล็กนะครับโดยเฉพาะขาหลังครับ ขาหน้าก็ใหญ่พอสมควรแต่ขาหลังจะเล็กเรียวนะครับ จะมองเห็นเป็น รูปวงรีนะครับถ้าเป็นช้างตัวเมียนะครับส่วนของตัวผู้นี่เท้าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันทั้งเท้าหน้าเท้าหลังนะครับ ค่อนข้างกลมนะครับ สังเกตแม้กระทั่งมูลขี้ครับมูลขี้ที่ช้างขี้นะครับ ลักษณะตำแหน่งของ เวลาช้างขี้ก็จะมีพวกเกี้ยวปัสสาวะปนมาด้วยครับตำแหน่งของปัสสาวะถ้าอยู่ ใกล้กับกองขี้นี่ก็จะเป็นช้างตัวเมียครับแต่ถ้าปัสสาวะที่อยู่ห่างจากกองขี้ก็จะเป็นช้างตัวผู้ครับ แม้กระทั่งการ เรียนรู้เรื่องของ การได้ยินของเสียงครับเสียงช้างต่างๆที่เราติดตามแล้วได้ยินเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงหักไม้ นะครับเสียงดัน ต้นไม้ครับ เสียงหายใจเสียงกระพือหูครับพวกนี้ครับ ต้องมีสมาธิในการติดตามช้างป่าครับต้องพยายาม นิ่งแล้วก็ฟังเสียงครับ เวลาขับรถไปถึงจุดไหนนี่ ถ้า ต้องการว่ามีช้างอยู่หรือเปล่าก็คงจะ ใช้เวลาในการจอดนิ่งฟังเสียง ไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า นาทีครับเพราะว่าช้าง มีความนิ่งมากครับเมื่อได้ยินเสียงรถเสียงคนได้กลิ่นคนนี่ก็ จะนิ่งครับไม่ขยับตัวครับ ถ้าเราไม่สังเกตหรือใช้เวลาในการ รอคอยน้อยเกินไปครับก็ไม่รู้ว่าช้างมีอยู่นะครับ เพราะช้างส่วนใหญ่ก็ ฉลาดครับพอเห็นคนเห็นรถนี่นิ่งเงียบเลยครับ บางทีก็อยู่ใกล้ๆเราประมาณสัก สี่ห้า เมตรเนี่ยไม่เห็นนะครับเพราะว่า นิ่งมากครับ
ไปแล้ว
บางทีไม่ได้ยินเสียงแม้กระทั่ง ลมหายใจครับ เราต้องคอยสังเกตด้วยนะครับโดยเฉพาะ พวกแมลงต่างๆที่คอยมาตอมเรานะบางที
ตอนผมถ่ายนี้พอได้ยินว่าพอปฐมมันเดินออกเลย
ช้างก็อยู่ใกล้ๆครับบางทีก็ได้กลิ่นนะครับ ถ้าดูเชี่ยวชาญมากรู้เลยครับว่าช้าง ตัวผู้หรือตัวเมียกลิ่นน้ำมันหรือเปล่านะครับ ดูไปเพลินๆก็จะเสริมความรู้เรื่องต่างๆจากประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบข้อมูลครับเผื่อได้มีโอกาส
ถ่ายน้ำมาเมื่อกี้ไง
ได้ไปชมช้างก็จะได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้พร้อมครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ครับสวัสดีครับ